สวัสดีครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องมอสเซียนปลาตอนเช้าๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะพามาตกปลากระดี นะครับกระดีปลอม25 กรัมนะครับวันนี้ก็จะทำการเจิกหา สัตว์ ที่อยู่ใต้น้ำว่าจะมีชนิดใดบ้างไม่ว่าจะเป็นปลาค้าวปลากายปลาชะโดปลาเทโพแล้วก็ชนิดต่างๆที่เป็นนักล่านะครับผมเดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับผม ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ อยู่ ปลากาย ปลากายนะครับตัวนี้ ปลากายนะครับผม กัดเจิ๊กนะครับกัดเจิ๊ก หรือเกาะหางอะไรก็ไม่รู้ ครับผม เห็นไหม ครับผม ว่าเกาะหางหรือเปล่า น่าจะฟุกอีกแล้วนะครับผม เจิ๊กนะครับการเจิ๊ก ตกใส่อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเกาะสวายเกาะสวายหรือเทโพนะครับผมประมาณนี้ นะครับนี่ลอยน้ำมาเลยนะครับ ลอยน้ำมาเลย นะ ลอยน้ำมาเลยนะครับเกาะสวายหรือเทโพก็ไม่รู้ มันก็ขึ้นดีเหลือเกิน นะครับ นู่นดูมีเบรกไหลออกด้วยนะครับผม การเจิกนะครับ ก็นึกว่าปลากาย ครับ สวายนะครับสวาย หวานเจี๊ยบ ครับมาถึงแล้ว สวาย หลุดมือพอดีนะครับ หลุดมือพอดี ตอนนี้สวายนะครับ เกาะหางนะครับ เหยื่อนะครับ20 กรัมนะครับตอนนี้25นะครับเกาะหาง นี่นะครับสวาย gripper ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ สวายสวายนะครับเหยื่อ โอเค ถือว่าฟลุกนะครับฟลุก ฟลุกจัดนะครับนี่ โอเคครับผม ตามลุ้นตัวต่อไป